ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนยลวิถีบ้านโคกเมือง แหล่งอารยธรรมของโบราณปราสาทหินเมืองต่ำ การเรียนรู้ของชุมชนผ่านแรงบันดาลใจจากหินทรายจำหลักที่หน้าบัน และองค์ปรางอันอ่อนช้อยที่ปราสาทเมืองต่ำ มาสู่ลายบนผืนผ้าไหมทอลายผักกูดที่เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่ว่าแขกไปใครมาต่างต้องแวะชม มรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นคือการแปรรูปต้นกก สู่ผลิตภัณฑ์จากต้นกกอันหลากหลาย เช่น เสื่อกกยกลายปราสาทหินเมืองต่ำ กระเป๋าถือจากเสื่อกก หรือผ้าฝ้ายทอเนื้อนุ่มสีจากธรรมชาติ ผ่านกรรมวิธีหมักโคลนใต้บารายใหญ่ เป็นการช่วยอนุรักษ์และสืบสานวิถีชีวิต รวมถึงภูมิปัญญาพื้นบ้านเหล่านี้ให้ยั่งยืนอยู่คู่กับชุมชนแห่งนี้ต่อไป และในวันนี้ทุกท่านจะได้รับชมประหนึ่งว่ามาสัมผัสด้วยตนเอง จุดไฮไลท์ของสถานที่ท่องเที่ยวชุมชนบ้านโคกเมือง ก็คงหนีไม่พ้นปราสาทเมืองต่ำ ซึ่งมีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี และถือเป็นศาสนสถานที่สร้างตามคติความเชื่อทางศาสนาฮินดู สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเพื่อถวายแด่พระศิวะ ส่วนสาเหตุที่เรียกว่าปราสาทเมืองต่ำ ก็เพราะว่าตั้งอยู่บนพื้นที่ราบลุ่ม ต่ำกว่าปราสาทพนมรุ้ง และทางไปก็ไม่ต้องขึ้นเขาชัน จึงถูกเรียกว่าปราสาทเมืองต่ำนั่นเอง และปราสาทเมืองต่ำยังเป็นแรงบันดาลใจของชาวบ้านในชุมชนบ้านโคกเมือง กับการทอผ้าไหมลายผักกูด ซึ่งแกะลวดลายมาจากเสาซุ้มประตูหน้าปราสาทเมืองต่ำ ซึ่งเป็นลายก้านขดหรือขอต่อขอ ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับผักกูด เป็นผ้าที่ทำจากเส้นใยธรรมชาติ และมีกระบวนการผลิตหลายขั้นตอน เมื่อนำมาทอเป็นผืนทำให้มีความอ่อนนุ่ม เป็นมัน แวววาว เลื่อม เหนียว ยืดหยุ่นได้ดี มีความประณีต สวยงาม ดูดซับความชื้น ย้อมสีง่ายและสวมใส่สบาย ถือเป็นอัตลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน อีกหนึ่งมรดกทางภูมิปัญญาท้องถิ่น คือการทอเสื่อกกแห่งความรัก มีเอกลักษณ์โดดเด่นด้วยลายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลายปราสาทเมืองต่ำ ลายนกกระเรียน และลายผักกูด หรือการแปรรูปต้นกก สู่ผลิตภัณฑ์จากต้นกกอันหลากหลาย เช่น เสื่อกกยกลายปราสาทหินเมืองต่ำ กระเป๋าถือจากเสื่อกก หมวก หมอน แฟ้มใส่เอกสาร กล่องใส่กระดาษทิชชู่ เป็นต้น และที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือ ผ้าหมักโคลนบารายพันปี เป็นการยกระดับผ้าไหมให้เป็นเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้น โดยการนำมาหมักโดยโคลนจากสระบารายพันปี เพื่อให้ผ้านั้นมีความนุ่มมากขึ้น และเป็นการทำให้การย้อมสีจากธรรมชาติติดผ้านานมากขึ้นอีกด้วย ซึ่งสีจากธรรมชาติได้แก่ สีเหลืองจากดอกดาวเรือง สีส้มจากเมล็ดคำแสด สีชมพูจากฝาง และสีส้มอิฐจากเปลือกไม้ต้นประดู่ ชุมชนยลวิถีบ้านโคกเมือง ยังมีอีกหลายอย่างที่รอให้ทุกท่านได้มาสัมผัสกันนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ